แม่อยู่ไหนกันนะใครเห็นบ้างครับ ใครเห็นแมวไหม มีใครเห็นแมวไหมครับ มีใครเห็นแมวไหมนะ มีใครเห็นแมวไหมเนี่ย หืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย จะทำยังไงกันดี ไหนดูหน้าสิ ไหนดูหน้าสิ ไหนดูหน้าหน่อยสิ แม่จะอยากเห็นหน้าเขาจังเลยอะครับ เห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อย เออ ชอบเหรอลูก ชอบครับ ไหนอยากนอนในนี้เหรอครับไม่อยากนอนในนี้เลยเหรอครับโอเคโอเคโอเคเขาอยากจะนอนในนี้ให้เขานอนในนี้ โอ๊ย โอ๊ยเอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ แมวเขาอยากเล่นนะเขาอยากเล่นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมน่ารักอะครับอุ้ยทำไมน่ารักอะครับ แอบดูหน้าเขา แอบดูหน้า แอบดูหน้าเขาสิ คนเก่งของแม่ อืม